สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังได้วันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมานั่น มื้อนี้ปู่ขุนสิได้ทำคลิป ของวันที่ 1 เด้อมื้อนี้ 17 มกราคมที่ผ่านมาเป็นจังได๋ มีโชคมีหมานกันบ่ คลิปต่องวดนั่น 47 แตกตรงๆ นะพี่น้อง แต่ว่าออกปล่อยเร็วกับคนก็ลืมเนาะพี่น้องเนาะ หมดเอามา นั่นทีหลังเอามาละ สรุปก็จักแม่นพากันเบิ่ง มันมีผู้ใดผู้นั้นบ่ล่ะ บ่เห็นผู้ใดคอมเมนต์มาจักคนเลย สูตรของต่องวดของปู่ขุนน่ะ 17 มกราคม 2565 นั่น ปิดท้ายปีเก่าเนาะ เอ้ย ต้อนรับปีใหม่ เริ่ม <laughs> ต้อนรับปีใหม่ แตกเห็นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ขุนแตกทั้งล่างทั้งบนเด้อ อยู่คลิปหนึ่งก็เป็น 19 คลิปเมืองนอกอะ ของหลานชายเป็น 19 เด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ขุนเองนี่ 47 ต่องวด เปิดปฐมฤกษ์ คนอาจสิลืมมันหลายมื้อเนาะ ก็สิฮอดมื้อหวยออกเนาะ ผู้ลางคนก็แคปหน้าจอ คนสนใจก็อาจสิได้เนาะ เป็นตัวกลมสำเนาะพี่น้องเนาะ ตัวกลมคือ 47 กับ 78 วิ่งก็ให้วิ่งรูด 7 รูด 8 รูด 7 ถ้าผู้ใดเข้ามารูดมานั่นก็สิได้กันอยู่ดอกตี้เนาะ เป็นจังใดก็ติดตามเด้อบัดนี้เด้อ ของรัฐบาลปู่ขุนนี่ต่องวดแล้วเด้บัดนี้ หลายมื้อแล้ววันที่ มื้อนี้ก็ผ่านมา 3 มื้อแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 20 แล้วพี่น้อง มันจะสิเอาต่องวดออกมาเริ่ม เพราะว่ามันวุ่นวาย มันยุ่งยากอยู่หลายมื้อ ทั้งแอดมินก็เข้ามาหลาย แอดมินเอาไปก่อนแล้วล่ะ แต่ของปู่ขุนบ่ทันได้ปล่อย แอดมินปล่อยไปแล้วของแอดมิน แต่เบิ่งของปู่ขุนนำแน่เด้อ เข้ามากดไลค์กดแชร์หลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ปู่ขุนก็สำเร็จแน่ สำเร็จแล้วละ สร้างรายได้ได้แล้ว แต่ว่าอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งให้โฆษณาให้แน่เด้อ พี่น้องผู้ใดเข้ามาชมช่อง 16 พารวย Channel มีโฆษณาแล้ว อย่าข้ามโฆษณาเด้อ 16 พารวย Channel มีโฆษณาแล้วเด้อ แต่ตาขุนนั่นยังบ่ทันมีดอก ตาขุนพารวยยังบ่ทันมี 16 พารวย Channel มีแล้ว อย่าข้ามโฆษณาไปได้เบิ่งโฆษณาให้แน่ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อ FC เด้อที่คอย สนับสนุนกัน ซอยเชียร์กัน โฆษณามากกะเบิ่งให้แน่กะเบิ่งไปเนาะมันจังเข้าใจเนาะ โฆษณาเขามาเฮาก็หยุดพัก พอโฆษณาไปเขาก็เขียนต่อมันจังมีเวลาเขียนเลขเนาะ ให้ใส่เวลาแน่มันว่า บ่แม่นว่าสิ พอกันนั้นเขามาปรับแล้วโฆษณามากก็หลุดไปเลยบ่ฮู้เรื่องเนาะแม่นว่าเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเวลาเฮา บ่กี่นาทีดอก เวลาเฮาสิเอาของดีๆแม่นว่าเอาของร่ำของรวยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องทน อดทนกันเบิ่งให้ได้รอให้ได้ อย่าไปใจฮ้อน ถ้าผู้ใดใจฮ้อนก็คือบ่ฮู้ความจริง ว่าเป็นจังไดตัวนี้เป็นจังไดคู่นี้เป็นจังไดมื้อนี้ ตัวใดเด่นตัวใด นั่น เลยบ่ฮู้จักกันแม่นบ่ ก็เลย ว่าโอ้ยเพิ่นเว้าหยังแน่เนาะกูปะลูดไปเบิ่งโลดบ่เข้าใจ คำเว้าคำจาเนาะ อดสาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ใส่หัวคิดดอก เฮาถ้าเบิ่งเอาอย่างเดียวให้จบว่าตัวใดเก่งตัวใดนั่นเนาะ ผู้ใส่หัวคิดผู้ใส่อ่านผู้มาเขียนมาลำเลียงมา เฮ็ดสูตรให้ใส่ สมองใส่หัวนี่แม่นปู่ขุนพี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นผู้ซอยพี่ซอยน้อง หาเงินหาทองกันคันผู้ใด ติดตามผู้ใดเบิ่งก็บ่พลาดดอกเก้างวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ ต่อกันมานี่ตั้งแต่03พุ่นมาคันผู้ใดติดตามปู่ขุนนี่ ต้องรู้จัก ลาวก็มาตรฐานแล้วฮานอยก็มาตรฐานแล้วเด้อปีนี้ปี66นี่ แชมป์สิเอาแชมป์ ต่อไปนี่สิเป็นแชมป์อย่างเดียวแล้วนับแต่มือกล้ามือแข็งนะมือเก่งไปเนาะ สมองสติปัญญาการคำนวณ เริ่มเก่งเข้าไปแล้ว ก็ย้อนว่าก็สิเก่งไปเรื่อยๆก็ เฮ็ดให้พี่น้อง FC ได้ <coughs> มีโชคมีลาภกันนั่นละได้หาลอตเตอรี่กันละเพราะว่า ว่างจากการทำงานแล้วเฮามาต้องมานั่งซีเรียสหยังมาเปิดเบิ่งของ ช่องของปู่ขุน16พารวย Channel กับ ตาขุนพารวยกะ จัดได้เลย บ่ว่าสิเป็นไทยลาว น้อย จัดผ่านได้หมด และ FC ให้มา ติดตามเด้อมากดไลค์กดแชร์หลายๆมื้อนี้ก็ สิเป็นประเดิม ของวันที่1กุมภาพี่น้อง ต่องวด บ่ทันได้ปล่อย แต่ว่าแอดมินเพิ่นเอาไปแล้วล่ะแต่ว่าปู่หัวตาสิปล่อยหัวตาสิเริ่มเพราะว่ามันยุ่งยากหลายอย่าง ซึ่ง มันงานปีใหม่ ปู่ขุนก็บ่ค่อยสิได้ว่างมีเวลาให้กับตัวเองปานใดมีแต่เวลาให้กับผู้อื่นกับจิตนิมนต์หลายบ่ทันเบาบางเป็นไปไหนดอกปีใหม่เพิ่นก็เอาบุญเฮียนเอาบุญบ้านอยู่เนาะเอาบาดนี้ก็วันที่1บ่บอกหลายอย่าห่างวันที่1กุมภาสิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเคยแม่นก็แม่นคือเก่าล่ะพี่น้องจัดให้ดีๆแม่นๆหนักๆน่วงๆไว้เด้อพี่น้องเด้อจัดให้หนักเด้อคันมักจัดขัดกะพานเอ้าพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งต้องวัดต้องวัดอ้าวรัฐบาลของปู่ขุนต่องวด วันที่1พฤษภาคมหมายว่าแม่นพฤษภาไหมกุมภากุมภาโอ้ยพี่น้องเอ้ยโทษหลายๆโทษหลายๆเขียนผิดเขียนผิดกุมภาเอาตัวนี้ออกไปเนาะเอาตัวนี้ออกไปเอาตัวนี้ออกไปกุมภากุมภาพี่น้อง1กุมภา66โทษหลายๆโทษหลายๆลบตัวนี้ออกไปเอากุมภาไว้นี่เนาะ1อยู่นี่กุมภาอยู่นี่โทษหลายๆตัวนี้น้อยก็ได้ดอกมกรากุมภาโอ้ยปู่ขุนผิดเขียนละเด้อแต่ว่าเลขก็แม่นคือเก่านะอ้าวกุมภาอยู่บนพุ่นผิดเขียนผิดเขียนผิด <laughs> โทษหลายๆโทษหลายๆบ่เป็นหยังแต่ว่าเลขนี่มาแม่นแท้แน่นอนเขาเป้าเป๊ะๆแล้วเนาะงานนี้เนาะเอาเริ่มเลยเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาจัดให้แอดมินเห็นเลยเอาลงมาสีต่ำๆจักหน่อยมันจังแจ้งมันกว้างอยู่ดอกนะพี่น้องนะเอาเบิ่งกันเบิ่งกันรัฐบาลปู่ขุนต่องวด1กุมภาได้พี่น้องเด้อนี่คือ1กุมภารายละเอียดเขียนไปแล้วละแต่ว่าหังผาดเดียนมั่งหนึ่งผาดเดียนจับคู่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อปล่อยแตะหัวปีสิลืมคือจังซีเก็ตบ่ได้ดิตัวแม่นๆตัวกลมให้ซ้ำจับคู่04บ่กี่ตัวดอกพี่น้องบนล่างเด้อบนล่างบนล่างบ่ปล่อยล่างปล่อยบนปล่อยบนล่างไปเลย04 05 405 04 05 52 52 52 5 51 51 51 54 54บ่หลายดอกพี่น้อง7-8คู่เนาะ6-7คู่นี่แหละปนล้างเด้อพี่น้องเด้อ54 89 89 93 93จักคู่1 2 3 4 5 6 7 7คู่เนาะพี่น้องเนาะ7คู่งามงามกำลังดี กำลังดีกำลังดี กำลังเขางามๆเนาะพี่น้องเนาะ7คู่ บาทนี้ก็เลข วิ่งพี่ จับคู่ มาแล้วก็504 3โต504พี่น้อง504 3ตัว504 405 405จัด3ตัวให้นำเลย2หางไปกลับ เลขวิ่ง วิ่ง ปล่อยตัวเดียวไปเลย ปล่อยตัวเดียวเลย ปล่อยตัวเดียวให้เลยเด้อเลขวิ่ง0พี่น้อง เอาไปลูด เอาไปลูด 0 ปล่อย 0 ตัวเดียวเอาไปลูดเลย จัดหนักๆ เลย จัดหนักๆ ลูด จัดหนัก ลูดจัดหนัก วิ่ง 0 ลูด 0 0 ตัวเดียว 0 ลูด 0 วิ่ง 0 ลูด 0 เอาลงก่อน เดี๋ยวคนมันมา คนในโทรมาคุยนำเนาะ 0 6 3 0 9 1 7 7 5 8 ปู่ขุน ปู่ขุน ปู่ขุนเลขแม่นๆ เนาะพี่น้องเนาะ แตก บ่ต้องไปหาผู้อื่นผู้ไกล บ่ต้องไปหาสำนักใดดอกพี่น้องเด้อ เบิ่งแต่สำนักปู่ขุนก็ได้ร่ำได้รวยกันแล้ว บ่ว่าลาวว่าน้อยว่ารัฐบาล บ่ต้องไปแล่นหาเบิ่งคลิป บ่ต้องไปแล่นหาสำนักใดดอก สำนักปู่ขุนนี่สบายมากแล้ว 16 พารวยชาแนล กับตาขุนพารวยนี่ ลุ้นได้หมดเลย กลมเด่น กลมเด่นพี่น้อง กลมเด่น 04 ให้สองกลมไปเลย 04 05 04 05 รอง 93 89 ย่านตะตันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย FC เอ้ย ยันตาเพิ่นมาตันเฮาอีกกันล่ะ เขาบ่ได้อีกแล้วเนาะ มีแต่เลขงามๆนี่ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ อย่าคืองวดก่อนนี่เห็นว่านี่หมู่เจ้าเอาเขาไปไว้หมู่เจ้าลืม 47 หันผู้ใดหันบ่เชื่อก็เบิ่งคลิปย้อนหลังเบิ่งก็ได้เนาะ ผู้เขามาใหม่ เขาเบิ่งคลิปย้อนหลังของปู่ขุนนี่ ต่องวด วันที่ 17 มกราคมนี่ 47 ตรงๆเลยพี่น้อง วิ่งรูด 7 รูด 8 กลมเด่น 7 รูด เขาเป๊ะเลยแม่นวะ เขามาให้เห็นเลย มื้อนี้กับพี่น้องว่าจังใด นี่ละ ของปู่ขุนมาแล้ว เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว อ้าว พี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เด้อ ผู้เขามาใหม่ เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ผู้เขามาใหม่ ผู้มาติดตามใหม่ก็ได้ มาเบิ่งมานั่นก็มา กดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจปู่ขุนเด้อพี่น้องเด้อ เลขกระแตกดีๆ แตกตลอด ผู้ใดดวงดีก็ได้หลายแหละ อยู่กับดวงนำเนาะ คนเฮาเนาะ จัดไอ จัดไป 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 อยู่กับดวง อยู่กับสินชะตาวาสนานำ อ้าว รัฐบาลวันปู่ขุนต่องวดวันที่ 1 กุมภาเนาะพี่น้องเนาะ 66 เลขจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ 04 05 52 51 54 89 93 วิ่ง 0 ตัวเดียวพี่น้องเลย สามตัวก็มี 504 405 กลับกันเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดติดตามให้หลายๆแหน่ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ โฆษณามาแล้ว ช่อง 16 พารวย Channel มีโฆษณามาแล้ว ให้เบิ่งเข้าใจ ให้เข้าใจเนาะ โฆษณาเบิ่งไป พอหยุดโฆษณาเฮาก็เขียนต่อเนาะพี่น้องเนาะ ฟังต่อเนาะ อย่าหลุดไปจบเลยเด้อ คือว่าซอยเหลือปู่ขุนแหน่ ปู่ขุนอุตส่าห์เฮ็ดแม่นๆมาให้ เดี๋ยวสิบ่เข้าใจกันเนาะ ให้เข้าใจเด้อ มื้อนี้ก็ทางช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย พามาฝาก ไผเข้ามาเชียร์แล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้หลายๆ กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดบ่ได้พลาด ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ได้ เลขดีๆ เด่นๆ ไปหารัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ขุนบ่พลาด แม่นๆ เป็นที่ยอมรับของ FC แล้วล่ะเด้อนี่ เอา สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มีว่าให้เบิ่งดีๆ คลิปต่องวดนี่ คนอยากลืม มันโดนก็สิฮอดมื้อหวยออกเนาะ คนอยากลืม ฮอดมื้อสรุปก็จังมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มื้อนี้คันลืมก็แคปหน้าจอไว้ พี่น้องเอ้ย คันลืมก็เปิดเบิ่ง ฮอดมื้อใกล้มา ปู่ขุนปล่อยคลิปใดก็แคปหน้าจอไว้ จดไว้ แคปไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด เพื่อสิบ่ได้หลงได้ลืม สำหรับมื้อนี้ก็ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนโชคดีกัน หมานๆ กันเนาะ มื้อแลงรวยลาวกันเฮา ลาวมื้อแลงเด้อ ปล่อยไปแล้วเรียบร้อย พวกคอลาวทั้งหลาย คอลาวคอน้อย ให้เบิ่งกันตามๆ กันไป รวยกันตามๆ กันเด้อ ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนกัน พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน อยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัว บ่เจ็บบ่จนกัน ทุกผู้ทุกคน ลูกหลานอยู่สุขสบาย สวัสดี